สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ First One Channel นะครับผมวันนี้นะครับผมมากับการรีวิวอีกเช่นเดิมนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมจะมารีวิวคีย์บอร์ด gaming นะครับผมจาก Tsunami อีกแล้วครับทุกคนถ้าใครที่ดูคลิปก่อนนะครับผมก็จะเห็นว่าผมรีวิวเซต gaming gear ของทาง Tsunami ไปแล้วนะครับผมสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับที่ตัว i นะครับผมอยู่ฝั่งไหนวะ นั่นแหละอยู่ฝั่งไหนไม่รู้ สามารถกดเข้าไปดูที่ตัว i นะครับผมแต่ว่าคราวนี้นะครับผมทาง Tsunami นะครับผมส่งตัวใหม่มาให้ผมลองเล่นนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับผมเป็นคีย์บอร์ด gaming แบบ full keyboard นะครับผมคือมี 104 key นะครับเป็นคีย์บอร์ด mechanical นะครับผมคีย์บอร์ด mechanical เหมือนเดิมเลยทุกวันนี้นะครับคนเขาก็น่าจะหันมาใช้คีย์บอร์ด mechanic กันหมดแล้วนะครับผมสำหรับสายเล่นเกมนี่ต้องใช้อยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาเป็นตัว MK-02 นะครับผมเราจะมาเปิดดูนะครับว่าข้างในจะมีอะไรบ้างจะเป็นยังไงนะครับ มาดูสเปคกันนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมกล่องนะครับแพ็กเกจนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับเหมือนเดิมเลยทุกคนก็จะมีสเปคทุกอย่างบอกให้นะครับผมซึ่งตัวที่เราได้วันนี้นะครับผมเป็น Brown Switch ครับทุกคน คือที่ตบมือไม่ใช่อะไรนะคือแบบว่าที่รีวิวมาต่างๆหรือว่าที่ตัวเองใช้อยู่อะมีแต่แบบว่า red switch แล้วก็เคยใช้ blue switch อย่างนี้นะครับแต่ว่าผมอะอยากได้สวิตช์อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเราก็ได้ Brown Switch นะครับทุกคนคือดีใจมากที่จะได้แบบว่าลองเล่น Brown แล้ว ตรงนี้ก็จะมีสเปคต่างๆบอกไว้เลยนะครับผมว่าเป็นแบบ Outemu นะครับ Outemu MK-02 นะครับผมแล้วก็ Panel Color Black พวกนี้ครับเป็น ABS พวกนี้คือแบบสเปคต่างๆเขาจะมีเขียนบอกไว้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีโหมดแสงนะครับผมจุดสำคัญของเขาเลยก็คือมีโหมดแสงให้เล่นเยอะมากครับทุกคนคือโหมดแสงอะมาแบบดีกว่าตัวก่อนมากๆสำหรับผมนะโอเคเรามาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะข้างในกันครับผม นี่นะครับพอเปิดมานะครับเพื่อนๆก็จะมีแค่ ตัวคีย์บอร์ดนะครับเลยนี่ มีคู่มือนะครับ เปิดมาแล้วนะครับผมตัวคีย์บอร์ดนะครับผมก็จะเป็นแบบ full keyboard เลยนะครับผมก็จะเป็นแบบ 104 คีย์นะเพื่อนๆนะครับแล้วก็จะเป็น USB นะครับผม USB 2.0 นะครับเป็นแบบหัวทองนะครับแล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับผมจะเป็นคีย์ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับคือปุ่มภาษาอังกฤษก็จะเป็นแบบที่แบบแสงลอดนะครับเพื่อนๆตัวคีย์บอร์ดสวยงามเลยทีเดียว ตรงนี้นะครับเขาจะมีโลโก้ Tsunami มาให้ครับเพื่อนๆซึ่งตรงนี้มันเป็นแบบสติกเกอร์นะครับน่าจะเป็นสติกเกอร์แหละที่สามารถถอดออกได้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ได้เอามาแปะไว้แล้วนะครับเพื่อนๆครับมี numpad ก็คือครบเลยทุกคนสำหรับใครที่ชอบยังติด numpad อยู่พวกนี้นะครับหรือว่าใครที่ชอบใช้แบบ full size นะครับผมตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับส่วน keycap นะครับผมวัสดุนะครับเป็นพลาสติกนะครับเพื่อนๆเป็น Outemu เป็น Brown Switch นะครับผมซึ่ง feel การกดดีมากเลย feel การกดดีมากผมชอบนะครับ นี่ สิ่งหนึ่งที่น่าซื้อมากๆเลยนะครับผมก็คือโหมดแสงของเขาเดี๋ยวเรามาลองเสียบกันดูเลยดีกว่าครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็จะมาลองเสียบใช้งานดูนะครับผมอย่างแรกเลยเราจะมาดูโหมดแสงกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอลองเสียบ ก่อนนะครับNo เชโด โอเคครับทุกคนครับคือผมจะให้ดูนะครับอันนี้เป็นคู่มือของเขานะครับผมคู่มือของเขามี แทบจะทุกภาษาเลยนะฮะตอนนี้อันนี้นะครับก็จะมีภาษาไทยด้วยนะครับผมซึ่งในคู่มือก็จะมีการใช้ปุ่มฟังก์ชันตะคีลัดต่างๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเขาจะมีแบบสร้างสีบรรยากาศนะครับกด FN บวก page down เป็นไฟ star in the sky อะไรอย่างเงี้ยเป็นไฟแบบ live stream อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะมีบอกหมดเลยนะครับถ้าใครซื้อไปก็สามารถดูแล้วก็เล่นตามได้เลยนะครับผมแต่ว่าคู่มือก็เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นโหมดแสงให้ทุกคนดูก็แล้วกันนะครับผมว่ามันง่ายมากๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโหมด static นะครับผมเป็นโหมดเริ่มต้นของเขาเลยนะครับผมไฟนะครับเป็นไฟแบบเป็นเส้นอะไฟเป็นแถวเป็นแถวแบบเนี้ยแต่ว่าคราวนี้ผมว่าไฟเขาอะทำสีออกมาได้ match กันมากกว่าเดิมนะสำหรับผมรู้สึกว่า สบายตามากกว่าเดิมนะครับเปลี่ยนสีก็ นี่ ตรงนี้นะครับผมเป็นโหมดสำหรับ gaming นะครับผมสำหรับเอาไว้เล่นเกมนะครับแล้วที่สำคัญกว่านั้นนะครับผมโหมดไฟของเขาก็จะมี โหมดที่กด FN แล้วก็ 1-8 จะเป็นคีย์ลัดสำหรับเล่นเกมนะครับผมใครที่เล่นเกมไหนเขาก็จะรู้กันนะครับเพื่อนๆยกตัวอย่างเช่นนี้นะครับ1ก็จะเป็นแบบนี้2นะครับเห็นไหม2 3 4 เห็นไหมทุกคน 5 6 นี่ เห็นไหม 7 8 นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโหมดเกมคร่าวๆนะครับผมครับ สามารถตั้งค่าแสงของตัวเองได้โดยกดที่ FN แล้วก็เขาให้มา 8 ใช่ไหม ต่อไปเราก็กด FN แล้วก็ 9 นะฮะ กด FN แล้วก็ 9 นะครับผม จากนั้นนะครับ กดปุ่ม FN แล้วก็กดปุ่ม N นะครับผม 1 ครั้งปั๊บ นี่ จะเห็นว่ามีสัญลักษณ์ไฟสีแดงกระพริบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือเขากำลังบันทึกนะครับผม ซึ่งเราก็สามารถตั้งได้เลยนี่ สมมติว่าเราเล่นเกมอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ที่จะต้องใช้ปุ่มพวกนี้บ่อยๆ อย่างเงี้ย นี่ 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 เราสามารถตั้งได้ตามใจชอบเลย หลังจากนั้นนะครับผมก็กดปุ่มฟังก์ชันแล้วก็กด N นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ นี่ เราสามารถตั้งได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะตั้งอีกเกมหนึ่งนะครับผมก็สามารถกดปุ๊บแล้วก็0อย่างเงี้ยแล้วก็มาตั้งกดปุ่มนี้เหมือนเดิมได้เลยนะครับผม อันนี้คือความพิเศษของเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผม ซึ่งโหมดไฟนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูไปทีละโหมดเลยนะครับผม เขามีโหมดไฟมาให้เยอะแยะมากทุกคน เป็นโหมดเริ่มต้นนะครับ ต่อไป ปั๊บ ตัว นี่นะฮะ สามารถเพื่อนๆสามารถปรับความเร็วความช้าได้นะครับผม หรือว่าแสงสว่างได้ปุ๊บ อ่ะ สมมติว่าเร็วขึ้น อันนี้คือเร็วสุดแล้ว เห็นไหม มันก็จะเร็วปุ๊บ ปุ๊บ เห็นไหม ความสว่างคือสูงสุดแค่นี้แล้วนะครับ ต่อไป นี่ หมดไฟไม่ธรรมดา เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยหมดไฟไม่ธรรมดานะฮะ เห็นไหมเขามีโหมดให้เล่นเยอะมากโอเค นี่นะฮะ นี่ โหมดนี้ นี่นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นโหมดแสงคร่าวๆนะครับผมซึ่งผมสำหรับผมอ่ะคิดว่าตัวนี้เขาทำมาได้ค่อนข้างดีนะ โหมดแสงถือว่ามีความหลากหลายมากขึ้นแล้วก็เล่นแสงได้แบบสบายตามากขึ้นนะครับผมการไล่เฉดอย่างเงี้ยถึงเขาจะแบบเป็นไฟที่แบบเป็นบล็อกเป็นบล็อกมาประมาณ4สีนะครับ4สี1 2 3 4 5มี5สีนะครับผมเขาไล่เป็นสีลุ้งเลยนะครับ ก็โอเคนะ ก็ใช้ได้ โอเคนะครับผมจบไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวคีย์บอร์ด Tsunami นะครับผม MK-02 นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบหรือว่าถูกใจนะครับผมสามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ช่องทางการซื้อไว้ให้ที่ด้านล่างวิดีโอเลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับที่สำคัญกว่านั้นครับตอนนี้มีโปรโมชั่นจากทาง Tsunami นะครับผมถ้าใครซื้อสินค้า 3,000 บาทขึ้นไปนะครับผมแถมฟรีหูฟัง Lenovo XE05 นะครับผมแบบฟรีๆเลยนะครับมีจำนวนจำกัดแค่ 30 ออเดอร์เท่านั้นใครที่อยากได้นะครับผมรีบไปกดสั่งซื้อได้เลยครับผมตอนนี้ราคาอยู่ที่ 555 บาทเท่านั้นเองครับเพื่อนๆคีย์บอร์ด full size ตัวนี้นะครับผมจากแบรนด์ Tsunami นะครับเป็นคีย์บอร์ด gaming ที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเพื่อนคนไหนที่ชอบการรีวิวแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย